สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลากีสองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับผม ทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะครับ ก็ มาพบพอกันที่เก่านะครับกับแนวทางตัวเลขนะครับผมวันนี้กับวันที่สี่นะครับวันที่สี่เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็ นำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับเป็นแนวทางของ ลาวพัฒนานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ส่วนงวดที่ผ่านมาก็ เข่าคือเก่านะครับแต่ว่าเป็น เข่าตรงๆนะครับ จะเป็นตัว ตัวรองนะครับผมมันเป็นตัวเน้นนะครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปบนทางตัวเลขของ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ห้านะครับก็ ไปเบิ่งสรุปนะครับไปเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ ไปเป็นแนวทางของงวด ต่อไปนะครับผม เอาพี่น้องก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของ งวดวันที่ห้านะครับผม ก็มาเบิ่งสรุปของงวดวันที่สามก่อนนะครับหนึ่งงวดวันที่สามนะครับเลขที่ออกนะครับ เจ็ดสามสองแปดเก้าเจ็ดนะครับเจ็ดสามสองแปดเก้าเจ็ดนะครับ สามตัวบนออกแปดเก้าเจ็ดสองตัวล่างออกสองแปดนะครับ ก็มีไผโชคให้มาได้ว่าพี่น้องก็ เข่านะครับเข่าเยอะนะครับผม เลขในตารางนะครับเลขในตารางนี่ เข่าไว้แค่สามตัวนะครับเข่าแค่สามตัวนะครับ ตัวเจาะเข่า เก้าเจ็ดนะครับนี่ครับเข่าเก้าเจ็ดล่างนะครับ ส่วนบน ส่วนบนนี่ก็ อ่าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดบนนะครับผมขออภัยครับ ส่วนล่างนะครับล่างบ่มีแปดนะครับผมขาด มีแต่สองมานะครับแปดบ่มานะครับผม ก็หลุดไปนะครับ ส่วนสปลาวนะครับทางอุบลนะครับผมก็เข้าที่เจ็ดสามนะครับนี่ครับเข้าที่เจ็ดสามนะครับผม เข้าเจ็ดสาม ตรงๆนะครับ เข้าเจ็ดสามนะครับผม ส่วนตัว วิ่งนะครับเลขวิ่งบ่เข้านะครับ เลขวิ่งนะหลุดนะครับผม ส่วนตัว เจาะเข้าที่บนเก้าเจ็ดนะครับเข้าที่บนเก้าเจ็ดนะครับ นี่สปลาวนะครับผมส่วนตัว สามตัวสี่ตัวนะครับ หลุดนะครับผม สามตัวสี่ตัวหลุดนะครับ หลักร้อยกับหลุดนะครับผมหลักร้อย หลักร้อย เป็นแปดนะครับนี่บ่มีนะครับผมหลุดไปนะครับเอาครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับก็ขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ที่โชคที่หมานกันนะครับ ส่วน อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ที่ยังไม่โชว์เข้ามานะครับมาตามเหมือนต่อของงวดนี้นะครับผม งวดที่สามนะครับ นี่เป็นงวดที่สามนะครับไปเบิ่งกันเลยครับ เอาละครับพี่น้องครับว่าเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องนะครับผม อยากจะได้มีกำลัง ใจหาแนวทางใหม่ๆมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละไลค์คนละแชร์นะครับผม เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับสำหรับท่านที่ชอบในทางตัวเลขก็อย่าลืมนะครับฝาก กดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผมเวลาแอดนำลง นำคลิปลงช่องนะครับ จะได้เบิ่งต่อเนื่องนะครับผม จะได้ชมต่อเนื่องนะครับ สำหรับ งวดนี้นะครับผมก็เป็น เขาสักเขางวดที่สามนะครับ เขามาแล้วสองงวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับผมเอามาตามกันต่อนะครับสำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ห้าเดือน สอง หกแปดนะครับ เลขในตารางนะครับผมเลขในตารางงวดนี้ก็จับตาดูให้ดีนะครับ ก็มีเก้าศูนย์สอง เจ็ดสามห้าหกนะครับเก้า ศูนย์สองเจ็ดสามห้าหกนะครับผม สำหรับตัวเน้นนะครับก็มีเก้าศูนย์สองเจ็ดห้านะครับ เก้าศูนย์สองเจ็ดห้านะครับตัวเลขวินนะครับผม ส่วนตัวเน้นไอตัวรูดนะครับวิ่งนะครับเลขวิ่งก็เก้ากับศูนย์นะครับผมเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้านะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับจับคู่นะครับผม จับคู่ก็ห้าสองเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าห้าสามเก้าสองเก้าแปดแล้วก็เก้าห้านะครับ ส่วนตัวกันนะครับพี่น้องก็มี ศูนย์สองศูนย์ห้าห้าหนึ่งนะครับตัวที่เน้นๆนะครับผมตัวที่เน้นๆก็คือห้าสองเจ็ดสองเจ็ดศูนย์ ห้าสามแล้วก็เก้าสองนะครับแต่ว่าแอดก็อยากให้ซื้อทั้งหมดนะครับผมให้ลงทุนทั้งหมดเนี่ยนะครับ เลขบ่ฮู้แอดก็บ่ฮู้นะครับว่าเลขเสือตัวใดนะครับผม มี เอฟ ซี บางท่านนะครับคอมเมนต์มาว่า เลขผิดทุกงวดนะครับ การผิดทุกงวดนะครับผมก็บ่ได้ผิดทุกงวดเสมอไปนะครับผมก็มีเข้ามีหลุดนะครับผม ก็สองงวดสามงวดบางเทื่อก็สี่งวดห้างวดนะครับหลุดนะครับผมก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องธรรมดา เปลี่ยนสูตรใหม่กับบ่ฮู้ว่า มันจะดีที่สุดนี้เพราะว่าสูตรนี้ก็เข้าดีนะครับ พูดถึงเลขในตารางเข้าดีนะครับแต่จับคู่บ่ถูกนะครับ จับคู่ไม่ถูกเท่านั้นเองนะครับ สูตรเข้านะครับผมแต่ว่าจับคู่ มันเป็นน้ำโชคน้ำดวงพร้อมนะครับของของมูนี้นะครับผม เป็นน้ำโชคน้ำดวงพร้อมนะครับ เอาครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ สองตัวบนสองตัวล่างนะครับผม แล้วตัวกันนะครับมาเบิ้งหลักร้อยต่อครับหลักร้อยก็เก้าสาม สองนะครับเก้าสามสองนะครับผม เก้าสามสองนะครับ เน้นที่เก้ากับสองนะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวก็คือ สองเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์สองเก้าหก เก้า เจ็ดสองนะครับ สี่ตัวห้า สาม เจ็ด ศูนย์นะครับผม อันนี้เลข สี่ตัวนะครับไผ บ่มักก็เป็นอย่างนะครับผมแอดกระเฮ็ดขึ้นมา ให้เป็นแนวทางสำหรับคนที่มักสี่ตัวนะครับผมอืม ก็บ่เข้าโดนแล้วล่ะครับแต่ว่าก็ มันแค่แค่สวยๆสากๆไปนะครับผม ติดแค่แต้มเดียวหรือว่า ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าเคยเข้านะครับบ่แม่นบ่เคยเข้านะครับ สำหรับเลขสี่ตัวนะครับ เอาก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขของ เอ่อ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ห้านะครับก็ประมาณนี้นะครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับ นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับผม ตัวเลขก็มีเขาไม่หลุดเด้อพี่น้อง แอดกับโมโหดอกว่าเลขเสียตัวไหนนะครับก็คำนวณ คำนวณขึ้นมาตามสูตรนะครับ เอา ก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับมักจัดขัดพันนะครับ เฮ็ดขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม เอาละครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับผมโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับขอให้โชคโชคหมานหมานปังปังกันทุกท่านทุกคนนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนนะครับจนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ กับรัฐบาลไทยนะครับสวัสดีครับ